สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับนายดกนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับก็จะมาสอนวิธีการเดินทางและก็เป็นคู่มือการเดินทางให้กับทุกคนนะครับในการใช้รถไฟฟ้าสายต่างๆเพื่อที่จะเดินทางมายังมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับเราก็อยู่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วเราจะมาบอกกันนะครับว่าเราสามารถใช้รถไฟฟ้าได้ทั้งหมดกี่สายเพื่อที่จะเดินทางมายังมหาวิทยาลัยรามคำแหงหากเดินทางมาแล้วทุกคนสามารถต่อรถเมล์สายอะไรบ้างเพื่อที่จะมายังมหาวิทยาลัยรามคำแหงสามารถใช้รถไฟฟ้าสายสีอะไรได้บ้างต่อรถเมล์สายไหนได้บ้างในวันที่รถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยยังไม่เปิดใช้บริการแก่ทุกคนในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนเพราะเนื่องจากว่ามีคดีคงคดีความอะไรสักอย่างที่อยู่ ในชั้นศาลนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทุกคนนะครับในการ สอนวิธีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้ามายังมหาวิทยาลัยรามคำแหงทุกคนสามารถดูคลิปนี้แล้วเดินทางมายังมหาวิทยาลัยรามคำแหงไม่ว่าจะเพื่อการศึกษา หรือมารับปริญญาเพื่อนหรือมารับปริญญาหรือแม้แต่มาร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนก็สามารถดูคลิปนี้คลิปเดียวทุกคนก็สามารถเดินทางเข้ามายังมรามคำแหงได้แบบสะดวกโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันในดกได้เลยครับหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ สำหรับในตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ MRT แยกลำสาลีนะครับสำหรับสถานีแยกลำสาลีนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงนะครับซึ่งในอนาคตสถานีแยกลำสาลีก็จะเป็น จุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสายสีส้มได้ในอนาคตนะครับซึ่งสายสีส้มก็สร้างเสร็จแล้วแหละแต่ว่าในช่วงนี้ยังไม่มีรถไม่มีระบบอาณัติสัญญาและก็ไม่มีพนักงานรวมทั้งไม่มีขบวนรถที่ใช้ในการวิ่งสำหรับในสถานีแยกลำสาลีนั้นทุกคนก็สามารถลงที่สถานีนี้และก็เดินไปขึ้นรถเมล์เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังมหาวิทยาลัยรามคำแหงหรือว่ามอรามได้นะครับ สำหรับรถเมล์ที่ผ่าน ป้ายรถเมล์ใกล้ๆกับแยกลำสาลีนั้นก็จะมีรถเมล์หลายสายเลยหรือพูดง่ายๆเลยก็คือเกือบทุกสายเลยแหละครับที่ผ่านณจุดนี้สามารถไปยังมรามคำแหงได้ชนิดที่ว่าเราไม่ต้องต่อรถเพิ่มเติมนอกจากรถเมล์เพียงแค่คันเดียวครั้งเดียวนะครับสำหรับการเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับป้ายรถเมล์เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังมรามคำแหงนั้นทำยังไงเดี๋ยวตามในดกไปพร้อมๆกันได้เลยครับ โดยเมื่อทุกคนลงจากรถไฟฟ้าแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้อง ลงบันได ออกจากชานชาลารถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีแยกลำสาลีนะครับแล้วหลังจากนั้น ก็จะให้ทุกคนนะครับ แตะบัตรและบิดแตะบัตร อี เอ็ม วี หรือ หรือถ้าหากใครมีบัตรรถไฟฟ้า เป็นบัตรผ่านลักษณะประมาณนี้นะครับก็ สามารถสอดบัตรคืนเข้าสู่ระบบรถไฟฟ้าได้เลยนะครับผม โดยให้ทุกคนใช้ทางออกที่สี่นะครับ เพื่อที่จะลงไปยังป้ายรถเมล์มุ่งหน้าไปมอราม นะครับผม
The elevator door opening. ลิฟต์กำลังลงค่ะ The elevator is going down. ประตูลิฟต์กำลังเปิดค่ะ The elevator door opening. ลิฟต์กำลัง
เมื่อเราออกจากลิฟต์แล้วให้ทุกคนนะครับเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะออกจากสถานีแยกลำสาลีนะครับ หลังจากนั้นพอเห็นทางออกเราก็เลี้ยวขวาตามคลิปที่ทุกคนเห็นนะครับ ส่วนใครจะใช้บันไดเลื่อนอันนี้เราไม่ว่ากัน หลังจากนั้นเราก็เดินไปเรื่อยๆ พอเห็นทางแยกให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายแล้วหลังจากนั้นเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงป้ายรถเมล์ที่จะพาไปยังมหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วนะครับ ซึ่งป้ายรถเมล์นี้ก็จะอยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นเลย ซึ่งก็อยู่บริเวณใกล้ๆกับปากซอยรามคำแหง ห้าสิบ
โอเคทุกคนหลังจากที่เราเดินมา ใช้ทางออกที่สี่ที่สถานีแยกลำสาลีแล้วนะครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆจนถึงป้ายรถเมล์ป้ายนี้นะครับสำหรับป้ายรถเมล์ป้ายนี้ก็จะอยู่ติดกับ ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นด้านหลังของผมนี้นะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับเอ่อ รามคำแหงห้าสิบเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครที่มา ใช้ทางออกที่สี่ก็ต้องมาที่ป้ายรถเมล์ป้ายนี้แหละครับ เพื่อที่จะสะดวกในการ ต่อรถเมล์ไปยังมอรามซึ่งก็มากกว่าคนที่จะไปใช้ทางออกที่หนึ่ง นะครับถึงแม้ว่าทางออกที่หนึ่งแยกลำสาลีนั้นจะใกล้กว่าป้ายนี้ แต่ก็มีรถเมล์ไม่กี่สายถ้าเทียบกับป้ายนี้นะครับที่มีรถเมล์หลายสายมากกว่าที่จะมุ่งหน้าไปยังมอรามนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นสายยี่สิบสองนะครับก็สามารถไปมอรามได้เลยนะครับผม แต่ถ้าใครอยากประหยัดขึ้นรถเมล์สายสามหกกอันนี้ก็ไม่ว่ากัน หรือจะขึ้นรถเมล์สายเจ็ดเอ็ดสวนสยามวัดธาตุทองก็ได้นะครับ โอเคตอนนี้เราก็ขึ้นมายังรถเมล์สายเจ็ดเอ็ดแล้วนะเราก็จะมุ่งหน้าไปยังมอรามคำแหงได้เลยครับ ส่วนจะเป็นยังไงไปชมกัน
พอเราขึ้นรถเมล์มาแล้วเราก็ต้องจ่ายค่าโดยสารกันก่อนนะครับ โดยรถเมล์ครีมแดงขสมกสายเจ็ดเอ็ดที่เราขึ้นมานั้นก็จะมีค่าโดยสารอยู่ที่ แปด บาทตลอดสายด้วยกันครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้น เราก็จะให้ทุกคนนะครับมาดูสไลด์กันว่าเราสามารถต่อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองไปยังมอรามได้ยังไง ไปดูตามแผนที่กันเลย จะสังเกตได้ว่าใครที่จะไปมอรามนั้นก็จะมีรถเมล์หลายสาย เราก็สามารถลงรถเมล์เข้าไปยังมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ถึงสามป้ายด้วยกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูส่วนขยายกันในสไลด์ต่อไปนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นบริเวณป้ายรถเมล์จาก MRT แยกลำสาลีนะครับ เราก็ต้องใช้ทางออกที่ สี่ แล้วเราก็เดินไปบริเวณปากซอยรามคำแหง ห้าสิบ ตามที่เราเดินไปยังป้ายรถเมล์นี้ให้ดูกันแล้วนะครับ ส่วนรถเมล์ที่จะไปมอรามนั้นก็จะมีอยู่หลายสายเลย ทุกคนก็สามารถหยุดคลิปเพื่อที่จะดูสายรถเมล์โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับในสไลด์นี้สำหรับสไลด์ต่อมาเมื่อเราเดินทางจาก MRT แยกลำสาลีแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูป้ายแรกกันนะครับ ป้ายแรกนั่นก็คือจะอยู่บริเวณศูนย์หนังสือมอรามก็จะมีรถเมล์จอดทุกสายด้วยกันหากใครที่ขึ้นจาก MRT แยกลำสาลีนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ลงบริเวณหน้าโรงเรียนเทพลีลาเพื่อที่จะเข้าไปยังประตูใหญ่นะครับ ก็จะยกเว้นสายที่เลี้ยวขวาไปยังวัดเทพลีลานะครับ ซึ่งก็จะมีสาย สามหกก หนึ่งสองสอง และก็ สองศูนย์เจ็ด รถเมล์สายดังกล่าวนั้นก็จะอยู่ในบริเวณเส้นสีแดงนั่นเองครับ ส่วนสายที่เหลือนอกจากที่กล่าวมาในเส้นสีแดงแล้วนั่นก็คือเส้นสีเขียว โดยใครที่จะไปยังฝั่งสาธิตรามคำแหงฝ่ายปฐมเราก็สามารถลงรถเมล์ได้เลยครับ โดยที่ป้ายนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับเมเจอร์ฮอลลีวูดนะครับ ตามเส้นสีเขียวเลย ส่วนวิธีการเดินไปยังโรงเรียนสาธิตมรามคำแหงนั้นจะทำยังไงเดี๋ยวเราจะทำให้ดูในลำดับถัดไปครับสำหรับค่าโดยสารที่เดินทางมาจาก MRT แยกลำสาลีมาที่หน้ามอรามคำแหงนะครับ ก็จะมีค่าโดยสารเริ่มต้น แปด บาท สูงสุดจนถึง สิบห้า บาทด้วยกัน ก็ขึ้นอยู่กับประเภทรถเมล์ที่เราขึ้นมายังมอรามนั่นเองครับ ถ้าเราขึ้นรถเมล์มาจากแยกลำสาลีเราก็สามารถลงรถเมล์ได้ทั้งหมด สาม ป้ายด้วยกันสำหรับปัจจุบันนะครับ โดยสำหรับป้ายแรกที่กำลังผ่านไปนั่นก็คือป้ายรถเมล์บริเวณใกล้ๆกับศูนย์หนังสือมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ซึ่งก็อยู่หน้ามอรามคำแหงเช่นกัน ตามที่ทุกคนเห็นซึ่งก็สามารถเข้าไปยังมอรามได้เลยและตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าออกของรถไฟฟ้าสายสีส้มสถานีมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับสำหรับบริเวณนี้ก็จะเป็นหับในการเชื่อมต่อระหว่างรถเมล์และรางก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับบริเวณด้านหน้ามอรามก็จะเป็นป้ายรถเมล์พร้อมหอนาฬิกาหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงนั่นเองครับ
สำหรับป้ายรถเมล์ป้ายนี้ก็จะเป็นป้ายที่สามนะครับสำหรับใครที่เดินทางมาจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและก็ต่อรถเมล์นะครับทุกคนสามารถมาลงที่ป้ายรถเมล์ป้ายนี้ได้นะครับสำหรับป้ายนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับเมเจอร์ฮอลลีวูดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามทางด้านโน้นนะครับ และถ้าข้ามรั้วไปก็จะเป็นมหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วตึกม่วงๆก็จะเป็นคณะเศรษฐศาสตร์และบริเวณนี้ก็จะเป็นสถาบันคอมพิวเตอร์ของมอรามนั่นเองครับสำหรับทางเข้าไปยังมอรามคำแหงนะครับสำหรับใครที่ลงบริเวณหน้าเมเจอร์ฮอลลีวูดทางฝั่งโน้นหรือใครที่ลงบริเวณหน้าหน้ามอรามทางฝั่งสถาบันคอมพิวเตอร์หรือฝั่งมอรามนะครับทุกคนก็สามารถเดินเข้าไปยังมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้เลยชนิดที่ว่าไม่ต้องขึ้นสะพานลอยไม่ต้องข้ามถนนอะไรใดๆเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินจากป้ายรถเมล์นี้เข้าไปยังมอรามเป็นการสาธิตให้ทุกคนได้รับชมนะครับว่าเดินเข้าไปแล้วจะถึงมอรามยังไง ไปชมกันครับ
สำหรับป้ายรถเมล์นี้พอลงจากรถแล้วก็จะเดินไปตามทิศทางที่รถวิ่งนะครับสำหรับป้ายนี้ก็จะติดกับสถาบันคอมพิวเตอร์ของมอราม เดินไปไม่ไกลนักก็เลี้ยวซ้าย เราก็สามารถเข้าไปยังมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้เลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามายังมหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วนะครับสำหรับใครที่จะมาติดต่อธุระหรือว่า มายินดี กับเพื่อนที่รับปริญญาหรือว่ามา ศึกษาหาความรู้ที่มอราม ก็สามารถลงป้ายรถเมล์บริเวณหน้าเมเจอร์ฮอลลีวูดได้เลยนะครับโอเคทุกคนหลังจากที่เราพาทุกคนนะครับลงจากรถเมล์บริเวณฝั่งเมเจอร์ฮอลลีวูดหรือทั้งฝั่งตรงข้ามมอราม หรือถ้าใครมาจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่ลง ที่มอรามทางฝั่งของสถาบันคอมพิวเตอร์ก็สามารถลงได้แล้วก็เดินเข้ามาเลยตามที่นายดกทำให้ดูแล้วนะครับ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของคณะเศรษฐศาสตร์และก็ เอ่อ สาธิตรามคำแหง ก็จะอยู่บริเวณฝั่งนี้นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็เป็นการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองหรือรถไฟฟ้าโมโนเรลนั่นเองครับ สำหรับใครที่ลงรถเมล์บริเวณฝั่งตรงข้ามวัดเทพลีลาและโรงเรียนเทพลีลานะครับก็สามารถลงรถเมล์เพื่อที่จะเข้าไปยังมอรามคำแหงได้ที่ป้ายนี้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่สองของฝั่งมอรามคำแหงนะครับที่ใครก็ตามที่จะมา มอรามคำแหงสามารถใช้ป้ายรถเมล์ป้ายนี้นะครับเข้าไปยังมอรามคำแหงได้ง่ายได้อีกจุดหนึ่งนั่นเองครับ และเรา โดยเราก็จะลอง เดินจากป้าย รถเมล์มอรามคำแหงฝั่งวัดเทพลีลาเข้าไปยัง มหาวิทยาลัยรามคำแหงกันว่าจะ เดิน ไกลแค่ไหนกันนะครับผม
สำหรับป้ายรถเมล์ป้ายนี้นะครับ หากเราเข้ามอรามก็เดินทวนทิศทางที่รถวิ่งนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปยังมหาวิทยาลัยรามคำแหงสำหรับประตูนี้ก็จะเป็นประตูเมนเกตหรือประตูทางเข้าออกหลักของมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งก็อยู่หน้ามอเลยสำหรับบริเวณโครงสร้างขนาดใหญ่ทางด้านซ้ายนั่นก็คือบริเวณของสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มสถานีมอรามตามที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ โดยเมื่อเราออกจากป้ายรถเมล์แล้วก็จะใช้เวลาเดินไม่นาน เราก็สามารถเข้าไปยังมอรามคำแหงได้เลย
ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็จะอยู่บริเวณฝั่งถนนรามคำแหงนั่นเองเราก็เดินมาจากประตูที่สองซึ่งก็มาจากทางนู้นนะครับก็เดินมาพอสมควรเลยแหละ และตอนนี้เราก็กำลังเข้าไปยัง ในมอแล้ว สำหรับทางด้านฝั่งขวามือก็จะเป็น คณะบริหารบริหารธุรกิจนั่นแหละคุณ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามายังมหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้ามอรามคำแหงนะครับจะสังเกตได้ว่าด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็น นาฬิการูปหลักศิลาจารึกก็จะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของหน้ามอรามเลยและบริเวณข้างนอกตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็น center ของ MRT มอรามคำแหงก็จะอยู่บริเวณนี้พร้อมทั้งกับสถานี รถไฟฟ้ามอรามที่เป็นทางเข้าออกก็จะอยู่ทางด้าน บริเวณเนี้ยเช่นเดียวกันครับ โอเค ตอนนี้เราก็ลงจากรถไฟฟ้า Airport Rail Link แล้วนะครับ หากท่านใดที่จะเดินทางด้วยเรือคลองแสนแสบก็สามารถลงได้ที่สถานีรามคำแหงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับ เดินจาก Airport Rail Link ต่อไปยังเรือ ด่วนคลองแสนแสบนะครับผม พอพอเราออกจาก แอร์พอร์ทลิ้ง แล้วนะครับ เราก็จะ ต้องหาป้ายที่จะพาเรามุ่งหน้าไปยังท่าเรือรามหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นป้ายลักษณะ ประมาณที่ทุกคนเห็นเลย และเราก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเนาะ ทีนี้ครับ ก็จะเจอป้ายเป็นระยะระยะเราก็เดินลงไปได้เลยเพื่อที่จะไปขึ้นเรือด่วนคลองแสนแสบนะครับผม
พอเราลงจาก แอร์พอร์ตลิ้ง แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนใช้ทางออกที่สองเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังท่าเรือคลองแสนแสบนะครับ ตามที่นายดกทำให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีป้ายบอกทางเป็นระยะระยะนะครับ ก็จะมีป้ายบอกทางหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็เดินไปตามซอกเล็กๆที่นายดกทำให้ดูนะครับ โดยเมื่อเดินมาไม่นานก็จะถึงทางแยกแล้วก็เลี้ยวขวา ทุกคนก็จะเห็นท่าเรือคลองแสนแสบแล้วสำหรับท่าเรือนี้ก็จะเป็น ท่าเรือรามหนึ่งนั่นเองครับ
โอเค ทุกคนตอนนี้เรือคลองแสนแสบที่มุ่งหน้าไป มอรามคำแหงก็เข้าเทียบท่าที่ท่าเรือรามหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ ตอนที่ถ่ายก็เป็นตอนเย็นอ่ะเนาะคนก็เยอะใช้ได้เลย เดี๋ยวเราจะลงเรือลำนี้แหละครับ สำหรับเรือคลองแสนแสบจากท่ารามหนึ่งไป หมอท่ามอรามนะครับ ก็จะมีค่าโดยสารอยู่ที่ สิบสี่ บาทด้วยกันสำหรับราคานี้ก็จะเป็นราคานะวันที่ถ่ายทำคลิปนี้ก็คือช่วงประมาณ กลางเดือนกุมภานะครับ เพราะฉะนั้นราคาของเรือคลองแสนแสบก็จะปรับขึ้นลงตามราคาน้ำมันดีเซลณเวลานั้นนั่นเองครับ
สำหรับสไลด์นี้ก็เป็นสไลด์สำหรับใครที่เชื่อมต่อการเดินทางจากรถไฟฟ้า Airport Rail Link หรือรถไฟทางไกลสายตะวันออกที่มาลงที่ป้ายหยุดรถสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็สามารถเชื่อมต่อการเดินทางได้ด้วยเรือคลองแสนแสบที่ท่าเรือรามหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราก็เดินทางไปอีกสี่ท่าเรือเราก็จะถึงท่าเรือมอรามคำแหงแล้วนั่นเองครับ
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราก็จะถึงท่าเรือมอรามแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณหลังวัดเทพลีลานะครับ ก็อยู่ด้านทางด้านขวามือของผมนี่เอง ต อนนี้เรือคลองแสนแสบก็กำลังเทียบท่ามอรามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงกันที่ท่าเรือนี้กัน เวลาลงก็ต้องใช้สติตลอดเวลานะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือมอรามแล้ว ข้างหลังก็จะเป็นเรือคลองแสนแสบเนาะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะครับ เดินไปยังมอรามกันนะครับ ว่าเราสามารถนั่งเรือคลองแสนแสบเนี่ยเข้าไปยังมอรามได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นท่าเรือมอรามนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาเดินออกไปยังถนนรามคำแหงผ่านตอกเล็กๆตอกนี้
พอเราลงจากเรือแล้ว เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะไปยังปากซอยรามคำแหง ห้าสิบเอ็ดทับสอง หรือออกไปยังถนนรามคำแหงนั่นเองครับ
พอออกมาจากท่าเรือมอรามแล้วนะครับ เราก็จะเห็นปากซอยบริเวณนี้ก็จะมีเอ่อทางเข้าออกสถานีรถไฟฟ้ามอรามนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติไหนที่ทุกคนจะได้นั่งรถไฟฟ้ามาที่มอรามกันเสียที โดยที่ไม่ต้องต่อ แอร์พอร์ตลิ้ง แล้วก็ต่อรถเมล์มา แล้วก็นั่งสายสีเหลือง แล้วก็ต่อรถเมล์มาอีกทีหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับบริเวณที่เราออกมาจากท่าเรือมอรามนะครับ ก็จะเป็นซอยรามคำแหง ห้าสิบเอ็ดทับสอง นะครับ ก็คือเสมือนกับซอยเดียวกับ ห้าสิบเอ็ดทับหนึ่งอะไรไม่มีอะไร พอมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะครับ ขึ้นสะพานลอย เพื่อที่จะเข้าไปยังมอรามนะครับสำหรับในคลิปนี้ หากใครที่ต้องการขึ้นรถเมล์จาก แอร์พอร์ตลิ้ง ไปยังหน้ามอรามนะครับ เราก็สามารถทำได้เช่นกัน จากเดิมทีเนี่ยเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปขึ้นเรือคลองแสนแสบที่ท่าเรือรามหนึ่งใช่ไหมเราก็เลี้ยวขวาเพื่อที่จะไปยังป้ายรถเมล์ แอร์พอร์ตลิ้ง รามนะครับสำหรับป้ายรถเมล์ แอร์พอร์ตลิ้ง รามนั้นก็จะอยู่ด้านหน้ากับตึก ยู เอ็ม Tower เลย แต่ทุกคนก็ต้องข้ามทางรถไฟและก็ข้าและก็ผ่านป้ายหยุดรถสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ไปก่อน เพื่อที่จะไปขึ้นรถเมล์ในในลำดับถัดไปครับผม บริเวณนี้ก็จะเป็นป้ายหยุดรถสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ หากใครที่นั่งรถไฟสายตะวันออกจากหัวลำโพง หรือมาจากฉะเชิงเทราปราจีนเอ่ออารัญญประเทศคลองลึกหรือบ้านภูตาหลวงจุกเสม็ดชลบุรีศรีราชาพัทยาก็สามารถมาลงได้ที่ป้ายหยุดรถนี้นะครับ หากใครที่ลงรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิ้ง ที่สถานีรามคำแหงแล้วแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องเดินมาขึ้นรถเมล์ บริเวณหน้าตึก ยู เอ็ม Tower นะครับโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึง ป้ายรถเมล์บริเวณหน้าตึก ยู เอ็ม Tower แล้วนะครับสำหรับทางด้านหลังนั้นก็จะเป็น สถานี แอร์พอร์ตลิ้ง รามคำแหงเดี๋ยวเราจะรอรถเมล์บริเวณนี้แหละครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังมรามคำแหงต่อไปครับ สำหรับในครั้งนี้เราได้รถเมล์สายเก้าสิบสามนะครับซึ่งเราสามารถนั่งรถเมล์จาก แอร์พอร์ตลิ้ง รามไปหน้ามอรามได้เลย นะครับผม ชีวิตคนกรุงก็ต้องมาเสี่ยงพาไอขึ้นรถเมล์กลางถนนแล้วเหรอเนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมายังรถเมล์ครีมแดงมิสโซสายเก้าสิบสามแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับนั่งรถเมล์คันนี้ไปยัง หน้ามอรามนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันว่าจุดลงรถเมล์นั้นอยู่ตรงไหนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมกันครับ
ต่อมาก็ไปดูวิธีการเชื่อมต่อด้วยรถเมล์จาก แอร์พอร์ตลิ้ง รามคำแหง หรือป้ายหยุดรถสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ของรถไฟสายตะวันออกกันนะครับว่าเราสามารถต่อรถเมล์สายไหนได้บ้าง โดยป้ายรถเมล์ดังกล่าวก็จะอยู่หน้าตึก ยู เอ็ม Tower นะครับก็จะต้องข้ามทางรถไฟทางไกลมานิดนึง โดยที่เรานั้นก็สาธิตวิธีการเดินมาป้ายรถเมล์ก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนสายรถเมล์นั้นก็สามารถหยุดคลิปนี้แล้วก็ดูสายรถเมล์ได้โดยละเอียดนะครับจะสังเกตได้ว่าจะมีทั้งหมด สาม เส้น สาม สี ประกอบไปด้วยสีชมพูสีเขียว และก็สีน้ำเงินครับ เรามาเริ่มกันที่สีน้ำเงินสีแรกกันก่อนนะครับ จะสังเกตได้ว่าเส้นสีน้ำเงินนั้นก็จะมีรถเมล์อยู่สายเดียว นั่นก็คือสาย สามขีดห้าสาม สำหรับสาย สามขีดห้าสาม ก็จะเป็นสายที่พิเศษกว่ารถเมล์ทุกสายเลย ซึ่งก็จะวิ่งผ่านบริเวณหลังมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ สำหรับใครที่จะไปยังคณะวิศวกรรมศาสตร์หรือคณะวิทยาศาสตร์ก็สามารถลงได้ที่ป้ายนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นป้ายรถเมล์ฝั่งเมเจอร์ฮอลลีวูดนะครับ สำหรับป้ายนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับป้ายสาธิตรามคำแหงเลย และก็จะมีรถเมล์เกือบทุกสายที่ผ่านป้ายนี้ยกเว้นสาย สามขีดห้าสาม นะครับ และพอออกจากป้ายดังกล่าวแล้วก็จะมีรถเมล์สายเดียวสีเดียวที่เลี้ยวซ้ายบริเวณแยกวัดเทพลีลานั่นก็คือสาย หนึ่งสองหก ตามเส้นสีชมพูเลยครับ ส่วนสายที่เหลือนอกเหนือจากสาย สามขีดห้าสาม และก็สาย หนึ่งสองหก แล้ว ก็จะมุ่งหน้าไปยังหน้ามอรามคำแหงนะครับ ซึ่งป้ายนี้ก็จะมีรถเมล์ผ่านหลายสายยกเว้นสายที่ว่ามาเมื่อกี้เลย ส่วนป้ายรถเมล์หน้ามอรามนั้นจะมีวิธีเดินทางเข้าไปภายในมอรามได้ยังไง เดี๋ยวนายดกจะพาไปชมในลำดับถัดไปครับ ซึ่งสำหรับวิธีการเดินเข้าไปในมอรามนั้นก็จะใช้วิธีการเดียวกับวิธีการที่ใครเดินทางจากท่าเรือคลองแสนแสบมาที่ท่าเรือมอรามนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบริเวณซอยรามคำแหง ห้าสิบเอ็ดทับสอง นะครับ เป็นปากซอยของท่าเรือคลองแสนแสบท่ามอรามนั่นเอง สำหรับบริเวณนี้ก็จะเป็นเมที่อยู่ใกล้ๆกับเมเจอร์ฮอลลีวูดนะครับ สำหรับใครที่ลงป้ายรถเมล์นี้ก็สามารถเข้าไปยัง มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้โดยที่ทุกคนจะต้องขึ้นสะพานลอยเพื่อที่จะไปยังฝั่งตรงข้ามของมอรามต่อไปนะครับ สำหรับค่ารถเมล์จาก แอร์พอร์ตลิ้ง มามอรามนั้นจะมีค่าโดยสารอยู่ที่ แปดถึงสิบห้า บาท เช่นเดียวกับตอนที่มาจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีแยกลำสาลีนะครับ
โอเคทุกคนตอนนี้รถเมล์สาย เก้าสิบสาม กำลังจะเข้าป้ายมอรามแล้วนะครับ ก็จะอยู่ทางฝั่งตรงข้ามของมอรามที่อยู่ทางด้านหลังของผมนี้นะครับ โดยเราหลังจากที่ลงป้ายนี้แล้วเราก็ต้องเดินขึ้นสะพานลอยเพื่อที่จะไปฝั่งมอรามต่อไป เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนสังเกตนะครับ ว่าป้ายมอรามอยู่ตรงไหนนะครับผม เดี๋ยวเราขอลงจากรถเมล์คันนี้ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงป้ายรถเมล์หน้ารามแล้วนะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ลงจากรถเมล์คันด้านหลังของผมแล้วซึ่งก็เป็นรถเมล์สาย เก้าสิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าป้ายรถเมล์ป้ายนี้เนี่ยอยู่ตรงไหนและก็จะมีจุดสังเกตอะไรบ้างที่จะให้ทุกคนนั้นนั่งรถเมล์จาก แอร์พอร์ตลิ้งรามมาที่หน้ามอรามได้แบบไม่หลงไปดูกันครับสำหรับป้ายรถเมล์หน้ามอรามนะครับ ทางฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น main gate หรือ main entrance ที่มองไปทางฝั่งนู้นก็จะเห็นป้ายมอรามคำแหงหรือป้ายหน้ามอรามอย่างชัดเจนตรงนู้นนะครับ และบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นหลักศิลาที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของมอรามเลยล่ะครับผม ส่วนป้ายรถเมล์นะครับ ก็จะสังเกตง่ายๆเลย นั่นก็คือจะอยู่ติดกับคาเฟ่อเมซอนนะครับผม ซึ่งป้ายรถเมล์นี้ก็หากใครที่ลงมาแล้วเนี่ย ทุกคนก็สามารถเข้าไปซื้อกาแฟจิบเย็นๆได้เลยนะครับ ถ้ามาเหนื่อยๆเนาะ โดยที่ป้ายรถเมล์นั้นก็จะอยู่ทางปากซอยรามคำแหง สี่สิบเก้าทับสอง ตรงนี้นะครับซอยนี้นะครับก็จะเป็นซอยราม ห้าเอ็ดทับสอง นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าท่าเรือมอรามนะครับ ก็จะเข้าไปทางซอยนี้แหละครับ เพื่อที่จะไปยังท่าเรือคลองแสนแสบ เข้าไปเรื่อยๆจนสุดซอยก็จะถึงท่าเรือคลองแสนแสบแล้วครับผม
ตอนนี้ก็ถึงปากซอย ห้าสิบเอ็ดทับสอง แล้วนะครับ หลังจากนั้นขึ้นสะพานลอยไปยังมหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งเราต้องขึ้นสะพานลอยข้ามไปยังฝั่งตรงข้ามนะครับ
หลังจากที่ทุกคนเดินจากท่าเรือมอรามแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ เดินออกมายังปากซอย ห้าสิบเอ็ดทับสอง แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เดินมาเรื่อยๆทุกคนก็จะเจอกับสะพานลอยเพื่อที่จะข้ามไปยังฝั่งมอรามคำแหงอีกทีหนึ่ง ส่วนทีนี้ใครจะเลี้ยวซ้าย หรือว่าเลี้ยวขวา ก็แล้วแต่สะดวกโยธินของทุกคนเลยสำหรับถ้าใครที่จะเลี้ยวขวานะครับ ก็จะไปยังเมนเกตหรือทางเข้าหลักทางด้านหน้ามอรามนั่นเองครับ แต่เราก็จะไปทางฝั่งเอ่อศูนย์หนังสือรามนะครับ ก็จะลงบันไดทางด้านซ้ายมือแล้วก็เดินลงไปเรื่อยๆนั่นเอง สำหรับทางนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถเข้าไปยังมอรามได้ นะครับ ก็จะเป็นประตู หลักอีกประตูหนึ่งนะครับ สำหรับเอ่อ บริเวณทางด้านนี้ก็จะเป็นเอ่อ ตึกเวียงผานะครับ และบริเวณนู้นก็จะเป็นตึกจอดรถ ซึ่งก็ไม่ได้ใช้งานเนาะแล้วก็ตึกถัดจากตึกจอดรถก็จะเป็น ตึกเวียงคำนะครับ สำหรับตึกเวียงคำเวียงผาก็เป็นตึกคู่แฝดกันพอเลยทีเดียวนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับ เดินไปอีกประตูหนึ่ง เพื่อที่จะพา ไปยังเออ ศูนย์หนังสือ รามคำแหงนั่นเองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ ทางฝั่งของมอรามคำแหงเองนะครับสำหรับใครที่ ลงจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีแยกลำสาลีแล้วต่อรถเมล์มาเนี่ย ทุกคนก็สามารถลงที่ป้ายนี้เป็นป้ายแรกนะครับ ก็สามารถเข้าไปยังมอรามคำแหงได้เลย นั่นเองครับ
สำหรับประตูนี้อยู่ใกล้กับศูนย์หนังสือมอราม เราก็สามารถเข้าไปยังภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้เลยครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นประตูแรกของฝั่งรามคำแหงนะครับสำหรับใครที่มาจากแยกลำสาลีหรือลง MRT สายสีเหลืองก็มาลงที่ป้ายรถเมล์ตรงป้ายนี้เป็นป้ายแรกแล้วแล้วก็เดินย้อนมานิดหน่อย ทุกคนก็จะถึง ประตูแรกของฝั่ง มอรามแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์หนังสือมอรามคำแหงนะครับก็จะก็จะอยู่บริเวณนี้นั่นเองครับ
สำหรับใครที่ขึ้นสะพานลอยแล้วเลี้ยวขวา ก็สามารถเข้าไปยังมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ ทุกประตูตามที่นายดกเคยสาธิตมาก่อนหน้านี้นะครับสำหรับบริเวณนี้ก็สามารถไปยังสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มสถานีมรามคำแหงได้ในอนาคตนะครับ ซึ่งก็เป็นอนาคตอันไกลโพ้นที่เราจะได้ใช้รถไฟฟ้าสายสีส้มมามรามคำแหงนะครับ สำหรับประตูที่จะพาเข้าไปนะครับเป็นประตูเล็ก ซึ่งก็สามารถไปยังตึกอธิการบดีตึกสวปและก็ตึกกงไกรลาศหรือตึก เค แอล บี ได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเข้าเมนเกตหรือประตูใหญ่หน้ามอนั่นเองครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นประตูย่อย ก็จะอยู่ติดกับด้านหลังตึกอำนวยการทางด้านขวามือ แล้วก็ตึกสวปข้างหน้า แล้วก็ตึกกงไกรลาศ ที่อยู่ตรงด้านตรงเนี้ยตรงต้นไม้ ใหญ่ๆสูงๆอันนี้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของนายดกในคลิปนี้นะครับที่พาทุกคนนะครับเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีต่างๆมายังมหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมากแห่งนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตใหม่ล่าสุดซิงซิงสดสดร้อนๆกันเลยทีเดียวทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะครับว่าเราสามารถขึ้นรถไฟฟ้าสายไหนได้บ้างเพื่อที่จะมายังมหาวิทยาลัยรามคำแหงหากนั่งรถไฟฟ้าแล้วทำยังไงต่อ หรือถ้าหากจะเชื่อมต่อด้วยรถเมล์เราสามารถขึ้นรถเมล์สายไหนได้บ้างเพื่อที่จะมายังมหาวิทยาลัยรามคำแหงแห่งนี้พร้อมทั้งบอกด้วยนะครับว่าเราสามารถลงป้ายไหนได้บ้างเพื่อที่จะเข้าไปยังประตูต่างๆของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับที่มายังมหาวิทยาลัยรามคำแหงเพื่อการศึกษาต่อหรือ เพื่อมาแสดงความยินดีกับเพื่อนในวันรับปริญญานะครับสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปในดกในคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องในดกด้วยล่ะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนได้รับชมนะครับและก็อย่าลืมฝากติดตามในดกผ่านช่องทางต่างๆที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปให้ ทุกคนได้รับชมกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับในดกก็ขอลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบาย